สวัสดีครับ อ่านะฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมผมโก้นะฮะจักรวรรดิสุคนธามาศนะครับผมหรือที่รู้จักกันในชื่อเจ้าป่าเขย่าโลนะครับ วันนี้นะฮะได้ฤกษ์แล้วนะครับผมในการเปิดใช้ ระบบ DPIS เวอร์ชั่นหกนะครับ หรือระบบสารสนเทศทรัพยากรบุคคลนะฮะจากสำนักงานกพนะฮะโปรแกรมนี้นะฮะสำนักงานกพได้พัฒนาขึ้นและทางสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติเนี่ยได้หยิบจับโปรแกรมนี้เนี่ยมาประยุกต์ใช้ในองค์กรสกชและสกจด้วยนะครับแต่ในเฟสแรกเนี่ยในเริ่มแรกในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะ เราจะนำร่องนะฮะใช้ในสกชก่อนนะครับแล้วก็ถัดไปเนี่ยจะได้ใช้กันทั่วประเทศนะฮะสกจด้วยนะครับผม นะครับ แต่นะฮะสิ่งที่สำคัญนะครับผมพอเปิดระบบใช้แล้วเนี่ย มันก็ต้องมีการลงทะเบียนนะครับ <laughs> นะฮะซึ่งการลงทะเบียนตรงนี้นะฮะวันนี้เลยฮะผมจะมาสาธิตกันนะฮะทั้ง ลงทะเบียนเดสก์ท็อปนะฮะพอลงทะเบียนเดสก์ท็อปเสร็จเนี่ยก็จะไปใช้แอปพลิเคชันนะครับทางสมาร์ทโฟนนะฮะผมซึ่ง DPIS หกเนี่ยมีการรองรับนะฮะผมทั้ง Android และ iOS ด้วยนะครับทาง Play Store แล้วก็ App Store นะครับผมอ่านะครับผมจะสาธิตกันแล้วสุดท้ายนะฮะ จะมีการใช้ฟังก์ชันหนึ่งนะครับผมซึ่งจะให้ผู้ใช้ทั่วไปเนี่ยเข้าไปกรอกข้อมูลกันนะครับผมก็คือการเพิ่มที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ นะฮะอันนี้นะครับเป็นหน้าของ DPIS นะครับผมซึ่ง เราต้องไปเข้าหน้าแรกก่อนนะฮะ เอ็น เอฟ ซี นะครับผม ยู อาร์ แอล นะฮะ ยู อาร์ แอล คือ เอ็น เอฟ ซี ดอท ดี พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับอันนี้เป็นชื่อนะฮะ ยู อาร์ แอล ของ DPIS หก ของสภาเกษตรกรนะฮะ นะครับอ่านะฮะของสภาเกษตรกรนะครับ ใช้กันทั้งหมดเลยฮะสกชด้วยสกจด้วยนะครับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดก็ได้ใช้นะฮะผม ตอนแรกนะครับหน้าจอนี้เป็นหน้าจอล็อกอิน นะฮะยังไม่ใช่นะฮะ ต้องลงทะเบียนเนี่ยก็ตาม cursor ผมมาเลยนะฮะ cursor ผมมาที่ลงทะเบียนเห็นไหมฮะคลิกเข้าไป นะครับมันก็จะมีรูปนะฮะรูป ขึ้นมานะฮะผมตรงนี้เนี่ยมันพิมพ์ไว้ว่าสามร้อยคูณสามร้อยพิกเซลนะฮะผมแล้วก็รองรับรูปแบบไฟล์ พี เอ็น จี เจ พี จี และ JPEG นะฮะสามนามสกุลนะครับสามร้อยคูณสามร้อยนะผมลองใส่ดูละตรงนี้ บางทีมันอาจจะคลาดเคลื่อนนะก็คือภาพจะยืดหน่อยนะฮะผมนะครับต้องหาภาพที่เหมาะสมนะครับไป resize มา resize มานะฮะผม resize มานะฮะ crop มาอะไรให้มันดู เรียบร้อยนิดหนึ่งนะครับผมแต่ผมจะข้ามตรงนี้ไปก่อนนะฮะ นะครับไปส่วนที่สำคัญกว่านะฮะก็คือเลขบัตรประชาชนนะฮะสิบสามหลัก ตรงนี้เนี่ยก็กรอกเลขบัตรเข้ามาเลยนะฮะสิบสามหลักผมสมมุติขึ้นมานะฮะ นะครับสิบสามหลักเข้าไป นะครับ และนายคำนำหน้าชื่อนะครับ นายนางนางสาวอะไรก็ว่ามานะฮะ แล้วก็มันจะมีพวกยศทางทหารตำรวจด้วยนะครับนะครับพลอากาศนะเห็นไหมฮะนาวาอากาศ ตำรวจนะครับนักโทษก็มี <laughs> นะครับใช้กันหลายกรมนะฮะนะครับผม นักโทษมีด้วยนะฮะผมไม่ได้พูดเล่นนะครับผม เห็นไหมฮะนักโทษชายนักโทษ ชายจ่าสิบเอกก็คือ ทหารติดคุกนะครับผม คุกทหารนะฮะประมาณนั้นนะครับผมโอเคนะฮะไปต่อนะฮะ ก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับอืมลองดูนะแต่ว่าต้องเป็นความจริงนะครับผม นะครับต้องเป็นความจริงนะผมย้ำผมย้ำนะฮะชื่อ นามสกุลอะไรนะครับตรงนี้สำคัญอีเมลนะฮะคือ ใครจำกันได้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมให้ พนักงานนะครับผมทุกคนเลยนะฮะ กรอกข้อมูลนะครับใน Google Form เป็นแบบสำรวจนะครับผมอีเมลนะฮะของกจนะฮะ กรอกเพื่อ จะเอาอีเมลนี้ไปอยู่ในระบบ DPIS นะฮะ คนที่กรอกมาเนี่ยก็คือเมลนั้นแหละฮะ นะครับต้องเป็นเมลนั้นนะครับ กรอกเมลอื่นในช่องนี้ไม่ได้นะครับผม ต้องเป็นเมลที่กรอกในแบบสำรวจก่อนหน้านี้ เป็น Gmail บ้าง Hotmail บ้างนะครับ Outlook อ่า Yahoo อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือ เป็นเมลโกไทยนะครับ ที่ได้ลงทะเบียนไว้กับกองสื่อสารและสารสนเทศอืมเมลโกไทยนะ Workd นั่นแหละครับ Workd เมลโกไทยหรือเป็นเมลโกไทยก่อนหน้านี้ที่ใช้อยู่นะฮะแต่ว่าทุกเมลอะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Gmail เมล Workd เมลโกไทย Hotmail อะต้องเป็นเมลที่ใช้อยู่ แล้วตัวเจ้าของเมลเนี่ยเข้าไปดูอีเมลได้ นะครับทำไมเดี๋ยวผมจะอธิบายนะฮะ เบอร์มือถือ ก็ใส่เข้ามานะฮะ ตรงนี้เนี่ยสำคัญเหมือนกันนะฮะรหัสผ่านมันจะมีหลายเงื่อนไขนะครับตรงนี้นะฮะ นะครับ เงื่อนไขที่หนึ่งเนี่ย ความยาว แปดถึงสิบห้า ตัวอักษร น้อยกว่า แปด ไม่ได้มากกว่า สิบห้า ก็ไม่ได้นะฮะต้องอยู่ในช่วงนี้ เงื่อนไขที่สองประกอบด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับ ภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับเงื่อนไขที่สอง เงื่อนไขที่สามภาษาอังกฤษตัวใหญ่นะฮะนะฮะ เงื่อนไขที่สี่ ตัวเลขนะครับผมแล้วก็เงื่อนไขสุดท้ายนะฮะอักขระพิเศษนะครับผมอักขระพิเศษคืออะไรมันก็จะบอกว่าในวงเล็บต่อท้ายนี่ฮะ ก็จะมีเครื่องหมายตกใจนะครับ อัศเจรีนะครับ เรียกชื่อเป็นทางการนะครับ อัศเจรีนะฮะ เครื่องหมาย at sign นะครับผม เครื่องหมาย sharp เครื่องหมายดอลลาร์ เครื่องหมาย and และเครื่องหมายดอกจันนะครับผมนะครับ อักขระพิเศษเนี่ยเลือกมาตัวใดตัวหนึ่งนะฮะนะครับ ทั้งหกตัวเนี่ยเลือกมาตัวใดตัวหนึ่งนะฮะ ก็จะต้องเป็นมีความยาวพอสมควรนะฮะ แปดถึงสิบห้า ตัวอักษร มีทั้งอังกฤษตัวเล็กและอังกฤษตัวใหญ่ มีตัวเลขด้วย แล้วก็มีอักขระพิเศษนะฮะผม อักขระพิเศษเลือกมาตัวใดตัวหนึ่งนะฮะ อืม นะครับ ก็เข้าเงื่อนไขแล้วนะครับผม ช่องถัดมาเนี่ยยืนยันรหัสผ่านนะฮะ เป็นการ approve จากช่องด้านบนนะครับผม ต้องตรงกันนะครับ สองช่องนี้ ช่องด้านบนเนี่ยรหัสผ่านกับยืนยันรหัสผ่านเนี่ยต้องเหมือนกันทั้งหมดเลย ผิดพลาดตัวใดตัวหนึ่ง มันก็จะไม่ผ่าน แล้วทีนี้แหละครับ ก็มาคลิกที่ข้าพเจ้าขอรับรองว่าเป็นเจ้าของข้อมูลที่ได้ลงทะเบียนครั้งนี้นะฮะ ก็ติ๊กเข้าไปนะครับผม พอติ๊กไปเสร็จเนี่ยมาช่องสุดท้ายแล้วฮะ ช่องสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นรหัสความปลอดภัยนะครับผม รูปด้านบนเนี่ยก็กรอกตามรูปนะฮะ มันก็จะมีภาษาอังกฤษนะครับผม เห็นไหมฮะ เอฟ เอ็ม วี เนี่ยก็กรอกไปนะฮะผม กรอกตามรูปไปนะครับผม หรือถ้าเกิดเราบอกบอกว่าเฮ้ย รูปนี้มันไม่ชัดว่ะ วินิจฉัยยาก ก็สามารถเปลี่ยนได้นะฮะ กดที่เครื่องหมายลูกศรสองรูปสองตัวเนี่ยฮะ คลิกไป มันก็จะเปลี่ยนรูปไปนะฮะ เป็นรูปอื่น ถ้าเกิดเราไม่ถนัดยังวินิจฉัยยากเนี่ยก็กดเปลี่ยนไปนะฮะ แล้วก็กรอก เท่านี้นะฮะ ก็เรียบร้อยกดลงทะเบียน สีน้ำเงินเนี่ย พอกดลงทะเบียนเสร็จเนี่ยฮะ มันจะไปที่หน้าจอหนึ่งนะครับผม ก็คือหน้าจอนี้นะฮะ อ่า นะครับผม หน้าจอนี้ เป็นตัวอย่างนะครับ หน้าจอนี้เป็นหน้าจอที่ระบบมันเด้งขึ้นมา พอกดลงทะเบียนนะก็คือ มันจะบอกว่าให้กรอก โอ ที พี ที่ได้รับจากอีเมลนะครับ อีเมลตะกี้เลยครับ อีเมลที่ลงทะเบียนไว้กับกจนะครับผม สำรวจใน Google Form นะครับผม แล้วก็อีเมลที่กรอกในหน้าตะกี้นะครับผม หน้าที่ลงทะเบียนนั่นแหละอะไรฮะ อีเมลนั่นแหละ มันก็จะมี โอ ที พี ไป เราก็เข้าไปดูนะครับผมในอีเมล เข้าดูในอีเมลเสร็จเนี่ย ถ้าเกิดเรายังไม่เห็นเมลเนี่ย ก็ลองดูก่อนนะฮะ ลองดูที่ junk mail เมลขยะนะฮะผม พอดูที่ junk mail เสร็จอ่ะ เออ มีละ แต่ปกติอ่ะมันจะอยู่ที่เมลปกตินะฮะ อืม แต่นี่สมมุติว่ามันไม่มีก็ลองดูที่ junk mail ซินะ พอดูเสร็จอ่ะ ก็จะมีตัวเลข ห้าหกตัวมั้งนะครับผมจำประมาณนั้นแหละครับ ห้าหกตัว ก็เอาตัวเลขนั้นแหละครับ มากรอกในหน้านี้นะครับผม อืม นะฮะผม เข้าเมลไปนะครับผม ไปดู โอ ที พี แล้วก็เอาตัวเลขมากรอกที่หน้านี้ เมลนั้นต้องเป็นเมลที่ลงทะเบียนไว้กับกจนะครับผมทาง Google Form อ่านะฮะ Gmail หรือ เมลโกไทยนะฮะ นะครับ ที่ได้ลงถ้าเกิดคนลงทะเบียน Gmail เนี่ย นะคนลงทะเบียน Gmail นะ ก็จะเป็น Gmail นะครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่าใช้เมลโกไทยเนี่ยก็เป็นเมลโกไทยนะฮะผมลองดูนะฮะ นะครับ หน้านี้นะครับ ย้ำอีกนิดหนึ่งหน้านี้ห้ามปิดนะฮะอืม หน้านี้ห้ามปิด ห้ามปิดเป็นอันขาดนะครับผม ปิดแล้วเนี่ยมีปัญหา เพราะมันจะเรียกกลับมาไม่ได้หน้านี้นะฮะ มันก็จะเป็นปัญหาของแอดมิน ต้องไปยืนยันตัวตนด้วยวิธีพิเศษนะฮะผม วิธีอื่นอะไรเงี้ย ซึ่งมันจะยุ่งยากต่อแอดมินแล้วก็ คนที่ลงทะเบียนผู้ใช้ทั่วไปด้วยนะฮะ อืมนะห้ามปิดหน้านี้นะนะครับ ก็คุณก็เปิดไว้แล้วก็ไปดู เมลดู โอ ที พี มาแล้วก็มาใส่ นะครับผม อืม โอเค ทีนี้ก็เรียบร้อย นะฮะ เรียบร้อยละนะครับผม ต่อมาเนี่ย เราก็จะเข้าสู่การล็อกอินนะฮะ นะครับ ของ DPIS นะฮะล็อกอินแบบไหนนะครับผม อ่า เข้าไปละ ผม ก็จะเป็นหน้าจออย่างนี้ล็อกอินนะฮะ ก็ใส่เลขบัตรเลยครับผม เลขบัตรสิบสามหลัก อืม นะครับ ใส่เลขบัตรมานะ แล้วก็ ใส่ password ที่ได้ตั้งไว้ตะกี้ นะครับ อ่ะ ผมใส่เลยของผมเองนะ นี่นะครับผม แล้วก็เข้าสู่ระบบคลิกเข้าไป นะครับ มันก็จะเป็นหน้าจอนี้นะครับผม ก่อนอื่นนะฮะ เราลองมาดูที่โปรไฟล์ก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ ผู้ใช้งานทั่วไปเนี่ย อันนี้ผมนะ ผมก็คลิกที่รูปปึ๊บ นะครับผม มันก็จะมี ข้อมูลโปรไฟล์นะครับผม อ่ะ ลองเข้าไปดูก่อนนะ อันนี้พื้นฐานนะฮะ อ่าครับ เห็นไหมฮะ ก็จะมีชื่อเล่น อีเมลส่วนตัว เบอร์มือถือ ไลน์ ไอ ดี นะครับผม อืม แต่ว่ารูปอ่ะ มันยังไม่มี อันนี้ผมไปใส่มาแล้วนะฮะผม ถ้าเกิดอยากใส่รูปนะฮะ นะครับ ขนาดภาพ สามร้อยคูณสามร้อย พิกเซลนะ แล้วก็ สาม ไฟล์นี้นะ พี เอ็น จี เจ พี จี แล้วก็ JPEG นะครับผม ก็กดที่ดินสอนะฮะ ดินสอเสร็จก็เลือกรูปเข้ามา อืม นะครับผม ก็เลือกรูป เลือก เลือกรูปเข้าไป แล้วก็กดยืนยันปุ๊บ นะฮะ บางทีรูปอาจจะยืดบ้างอะไรบ้าง มันจะไม่สมส่วนเท่าไหร่นะ ก็ไม่เป็นไรฮะ อันนี้เราใช้งานนะครับผม อย่าไปซีเรียสมันมากนะฮะ อย่างรูปเนี้ยมันก็ ยืดหน่อยหนึ่งนะฮะ อืม ต้อง resize อะไรกันนะให้มันเหมาะสมแล้วก็เราพึงพอใจนะครับผม โอเคนะ ทีนี้แหละครับ การเข้าไปใช้เนี่ย มันก็จะมีหน้าจอ dashboard นะครับผม dashboard นะฮะข่าวสารต่างๆ ภายในกรมมั่ง ฝึกอบรมข่าวสารจาก ดี ซี นะฮะ ดี พี Center นะครับผม เห็น สามขีดนี้ไหมฮะ นี่ครับสามขีดมุมบนซ้ายมือนี่นะฮะ ที่ cursor ผมอยู่เนี่ย ก็คลิกเข้าไปนะฮะ มันก็จะขึ้นมานะครับ อันนี้ผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ ข้อมูลบุคลากร ข้อมูลส่วนตัวนะครับผม อันนี้เราเข้าสู่การกรอกที่อยู่นะฮะ ซึ่งจะเกี่ยวข้องนะครับผมนะครับ จะเกี่ยวข้อง อ่า ในเรื่องของ ทะเบียนบ้าน อืม แล้วก็เป็นการ ตรวจสอบเรื่องของค่าเช่าบ้านด้วย อืมนะฮะผม อ่า เรื่องของค่าเช่าบ้านนะครับผม จะให้มันรวดเร็วว่องไวขึ้น ตรวจสอบได้ง่ายขึ้นนะครับผม มันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องค่าเช่าบ้านนะฮะ นะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ เป็นข้อมูลทะเบียนบ้านนะครับผม ทีนี้แหละครับ มันก็จะมีสามขีดนะฮะผม เห็นไหมฮะสามขีดด้านซ้ายมือเนี่ย สามขีดสีน้ำเงินก็คลิกเข้าไปนะฮะ นะครับ แล้วก็ลองลากขึ้นมา อันนี้เขาเรียกว่าเมนูย่อยนะฮะ เมนูย่อยนะครับผม ข้อมูลที่อยู่ นี่ตรงนี้ฮะ ข้อมูลที่อยู่เนี่ย คลิกมาก่อน อันนี้นำร่องนะครับ เปิด เฉพาะตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า นะฮะ เปิดให้มากรอกกัน อันนี้ผมกรอกไปแล้วนะครับ เวลากรอกเนี่ย option ต่างๆอะครับ มันจะอยู่ด้านขวามือ นะครับผม ทั้ง DPIS เลยฮะเขาจะวาง ไว้ตรงนี้นะครับ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ อะฮะ เขาจะวางไว้ด้านขวามือเพิ่มข้อมูลนะครับผม เห็นไหมฮะ บวก เพิ่มข้อมูลไป นะแล้วก็กรอกนะครับผม ในดอกจันนี่ฮะ เป็นหลักนะฮะ ดอกจันคือต้องกรอกนะครับ ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับผม นะครับ แล้วก็จังหวัดอะไรนะฮะ อ่า สมมุติกระบี่ สมมุตินะฮะ อันนี้ข้อมูลสมมุติ ตำบลนะครับผม นะครับ แล้ว อันนี้สำคัญก็คือเพิ่มแก้ไขไฟล์ ถูกไหมฮะ เพิ่มแก้ไขไฟล์ก็คลิกเข้าไป คือการกรอกเหล่านี้นะครับ มันเป็นการกรอกโดยคน มันไม่มีน้ำหนัก ไม่มีหลักฐานนะฮะ กรอกซีซัวกรอกอะไรมานะครับผม มันต้องมีน้ำหนักด้วยนะฮะ น้ำหนักหลักฐานด้วย นะครับ ก็คือเพิ่มแก้ไขไฟล์นะครับผม ตรงนี้นะ อืม แล้วก็เลือกไฟล์นะครับผม ปึ๊บสองเมกนะ เขาจะพิมพ์ไว้ว่าสองเมก ขนาดไฟล์สูงสุดสองเมกนะครับผม นะฮะ ซึ่ง ผมอ่ะจะใช้ไฟล์นะครับผม ผมยกตัวอย่างของผมเองอ่ะนะฮะ ผมจะแนบไฟล์ของไทยดีนะครับผม ไทยดีคืออะไรนะครับผม ไทยดีเนี่ยเป็นแอปพลิเคชันของกรมการปกครองนะครับผม เชื่อมโยงกับสำนักทะเบียนกลางนะครับผม ก็คือทะเบียนราษฎร์เนี่ยฮะ ทะเบียนราษฎร์นะครับ ของกรมการปกครองนะ ไทยดีเนี่ยเดี๋ยวผมแชร์หน้าจอให้ดูนิดหนึ่งดีกว่า จะได้เข้าใจนะฮะ ของทะเบียนราษฎร์อ่ะนี่ฮะ ไทยดีนะครับ เป็นแอปทางมือถือนะฮะ แอปพลิเคชันไทยดีนะครับผม ลงทะเบียนกันได้นะฮะ ทาง Google Play แล้วก็ App Store นี่นะฮะ อืม นะฮะ มันก็จะเป็นแอปเกี่ยวกับข้อมูลทะเบียนราษฎร์นะครับผม ลงทะเบียนง่ายนะฮะ อืม ง่ายนะครับผม แล้วก็มีบัตรประชาชนดิจิตอลอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะฮะ ใช้แทนบัตรประชาชนจริงได้เลยนะครับผม อืม นะฮะ ก็ลองไปเข้าดูนะฮะ ยืนยันตัวตนต่างๆนะครับผม แล้วพอยืนยันตัวตนเสร็จนะครับผม มันก็จะมีฟังก์ชันนะครับ เขาเรียกว่าใบรับรองนะครับผม ใบรับรองทางทะเบียนราษฎร์นี่นะฮะ นะครับ ทรสิบสองทับสองนะครับผม มันก็จะมีเลขบัตร มีชื่อสัญชาตินะครับผม แล้วก็บิดามารดาด้วยนะฮะ แล้วก็มีที่อยู่ตามทะเบียนบ้านปัจจุบันอยู่ที่ไหน ย้ายมาจากบ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับผม อ่า นะฮะ แล้วก็มีรูปเหมือนกับบัตรประชาชนบวกกับทะเบียนบ้าน อืม นะครับผม ทรสิบสองทับสองนะครับ อ่า สามารถดาวน์โหลดนะครับผมได้จากไทยดีนะครับผม แบบรับรองข้อมูลทะเบียนประวัติราษฎรด้วยระบบดิจิตอลนะฮะ จากฐานข้อมูลทะเบียนของสำนักทะเบียนกลางนะครับผม อืม จากไทยดีนี่นะครับ หรือถ้าเกิดผมแบบอยากว่า อุ้ย ผมเอาไทยดีว่ะ สะดวกง่าย แล้วก็มันเป็นฟอร์มที่แบบดูง่ายนะ ผมให้ดูนะ ตัวที่ผมแนบมานะครับ ทรสิบสองทับสองนะครับ อันนี้จากไทยดีนะฮะ อ่า นะฮะ หน้านี้เนี่ยมันจะมีรอตรวจสอบนะครับผม ก็ทางกจเนี่ยก็ต้องตรวจสอบนะครับ แอปพูฟอีกทีหนึ่งนะฮะ ยังไม่ได้ข้อมูลอยู่ในระบบ อืม ต้องรอแอปพูฟก่อนนะครับผม นะฮะ ก็พยายามแนบมาให้ครบนะฮะ แนบไฟล์มานะครับผม อืม กรอกให้มันถูกต้องนะฮะ ดอกจันต่างๆ แล้วก็ตรงกับน้ำหนัก ก็คือหลักฐานที่แนบมานะครับ อย่างของผมเนี่ย ผมแนบตัวทรสิบสองทับสองมานะฮะ นะฮะ เพื่อใช้ในการตรวจสอบที่อยู่นะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ฐานข้อมูลนะครับผม แล้วก็อาจจะเป็นใช้ทะเบียนอะไรเนี่ยฮะ ค่าเช่าบ้านนะฮะ ที่จะใช้กันนะครับผม ลองดูนะฮะ ไทยดีนะครับผม อืม ดีมากนะฮะ โอเค โอเคนะ ต่อไปนะครับเป็นแอปพลิเคชันเรื่องสุดท้ายละ ทางมือถือสมาร์ทโฟนนะฮะลงทะเบียนนะฮะ คือการติดตั้งเนี่ยก็เข้าไปใน Play Store และ App Store นะครับผม แล้วก็พิมพ์คำค้นหา OCSC HRMS นะฮะ นะครับ พอเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะฮะติดตั้งเสร็จนะครับอืม แต่ว่าคนที่ใช้ แอปพลิเคชัน OCSC HRMS นี่นะฮะ ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับผมอืมนะครับ ต้องลงทะเบียน ทาง คอมพิวเตอร์ก่อนนะ นะครับ มันจะใช้แอปเลยไม่ได้นะครับผม นี่ครับ ต้องเป็นผู้ลงทะเบียนเข้าใช้งาน ก่อนนะฮะ นะครับผมอ่ะนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ S N F C dot D P dot go dot T H ต้องลงทะเบียนตะกี้ก่อนที่ผมสาธิตไปต้องลงก่อนนะครับ พอลงแล้วเนี่ยก็สามารถติดตั้ง แล้วก็ใช้ได้ละอืมใช้แอปได้ละ แล้วก็มุมขวาเนี่ยมันก็จะมีเนี่ยฮะที่เป็นลูกศรชี้อะครับ สามขีดเนี่ย มันก็จะสู่หน้าจอล็อกอิน ล็อกอินก็เป็นเลขบัตร สิบสาม หลัก แล้วก็ password นะครับผมที่ได้ลงทะเบียนไว้ อืม นะครับก็คือเหมือนกัน เหมือนกับเวอร์ชันคอมพิวเตอร์นะฮะ นะครับแต่ตัวเลข ไอ ดี card กับ username เนี่ย เป็นเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับผมเหมือนกันนะครับสองช่องแรก แล้วก็ ตัว password เนี่ยก็คือที่เราตั้งไว้อืม นะครับ หน้าจอถัดมานะฮะมันก็จะเป็น ใส่รหัสผ่านนะครับผมทางแอปพลิเคชันอืม นะฮะหกหลัก แล้วก็ยืนยันอีกหกหลักอืมนะครับผม ต่อไปเวลาเราเปิดใช่ไหมฮะเราก็จะ ใช้ password ตรงนี้แหละฮะเข้าได้เลย ไม่ต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษอะไรอ่ะถูกไหมฮะ ไม่ต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษที่แบบสิบ อ่ามากกว่าแปดถึงสิบห้าตัวไม่ต้องก็คือแบบแอปอะครับ password แบบแอปก็คือเลขหกหลักตึดๆๆแล้วก็เข้าแอปเลยอืมนะฮะ เบื้องต้นเนี่ยก็คือตรวจสอบการแจ้งเตือนจากระบบได้ที่ปุ่มมุมขวาด้านบนเห็นไหมฮะ อ่านะครับผมปุ่มบนขวาด้านบนนะฮะมันก็จะมีกระดิ่งนะครับผม แล้วก็จะบอกสถานะต่างๆแต่ตรงนี้อ่ะมันยังไม่มีอะไรเพราะเรายังไม่ได้เปิดฟังก์ชันการลาออนไลน์นะฮะ นะครับ ยังไม่ได้เปิดฟังก์ชันนี้นะฮะผม แล้วก็มันจะมีการอนุมัติอะไรด้วยยังอันนี้ก็คือเข้ามาลองเล่นแอปดูก่อนนะครับผมให้คุ้นชินกับหน้าตานะฮะ นี่ฮะ แล้วก็อันนี้การเพิ่มคำขอลาอันนี้ละไว้ก่อนนะฮะยังไม่พูดถึง เอาไว้อีกสักระยะหนึ่งนะครับผมตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงนำร่องนะฮะผม เน้นไปที่ข้อมูลทั่วๆไปก่อนนะฮะนะครับกรอกข้อมูลที่อยู่นะฮะเมื่อกี้นะฮะลองดูนะฮะมันจะได้เคยชินนะครับผมกับโปรแกรมนี้แล้วก็ลองใส่ลงใส่รูปไปอืมนะฮะ ตรวจสอบข้อมูลตัวเอง ว่าข้อมูลที่เราเข้ามาแล้วเนี่ย นะครับตำแหน่งนะฮะผม วันเดือนปีเกิดนะฮะแล้วก็วันที่บรรจุเข้ารับราชการอะไรอย่างเงี้ยฮะ มันถูกต้องไหมนะครับชื่อนามสกุลอะไรถูกไหมนะครับไปตรวจสอบข้อมูล ทั่วทั่วไปก่อนนะฮะ มันอยู่ในหน้านี้นะครับผมให้ดูนะอีกทีหนึ่งนะฮะ อืมนะครับผมหน้านี้นะ ข้อมูลส่วนตัวตรงนี้ฮะอืม ลองดูหน้านี้ก่อนนะฮะ อันนี้ของจริงนะ นะครับผมของจริง ว่ามันถูกต้องไหมนะครับหน้านี้อ่ะนะครับอ่าถูกต้องไหมนะฮะตรวจสอบดูนะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็ข้อมูล ทั่วๆไปนะฮะอืม ตรงนี้นะครับ ลองตรวจสอบดูนะฮะ ข้อมูลภาพรวมข้อมูลทั่วไปแล้วก็ข้อมูลที่อยู่อันนี้อันนี้ลองกรอกเข้ามาดูนะฮะ ลองกรอกแต่มันไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอกครับมันแก้ไขมันลบได้นะฮะผม แล้วก็ต้องผ่านการตรวจสอบจากกจอีกที approve อีกทีหนึ่งนะฮะอืมนะครับไฟล์ก็แนะนำนะฮะไทยดีนะครับทรสิบสองทับสองเนี่ย นะครับหรืออะไรหรือทะเบียนบ้านก็ได้นะฮะสแกนมานะครับผมนะครับแต่ไอของไทยดีอันเนี้ยมันดีมันครอบคลุม แล้วมันเป็นแพลตฟอร์มที่ อ่านง่ายเข้าใจง่ายนะฮะอืม นะครับผม นี่ฮะ อืม เข้าใจง่ายแล้วก็ครบถ้วนข้อมูลนะครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้นะฮะ ก็ เปิดใช้แล้วนะครับผมก็ขอความร่วมมือนะฮะอันนี้นะฮะเป็นโปรแกรมนะครับผมที่ทำเพื่อ พนักงานทุกคนนะครับ ต่อไปมันจะมีประโยชน์มากนะครับ ฟังก์ชันมันก็จะเปิดใช้เรื่อยๆช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะดูต้องปรับเปลี่ยนนะครับปรับพฤติกรรมแล้วก็สร้างความคุ้นเคยนะครับแต่พอผ่านไปสักสองเดือนเนี่ยผมเชื่อว่า โปรแกรม DPIS เนี่ย จะมีประโยชน์แล้วก็ หลายๆคนเนี่ยคงอยากจะใช้มันนะครับก็ เดี๋ยวจะมี คลิปวิดีโออะไรออกมาอีกเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดมีข่าวสาร หรือว่ามีการอัปเดตอะไรใหม่ๆนะครับวันนี้นะฮะก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ